ครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีครับวันนี้วิธีกิจกัญญาครับผมเสร็จแล้วนะครับพี่ตามที่ขอมานะครับ เป็นโบวี่ครับ10 นิ้วครับผม ดูนะครับ เป็นไม้พยุงดำนะครับ ตามที่พี่ขอมานะครับ ผักก็ไม้พยุงแบบดำแดงครับผม นะครับ เสร็จแล้วครับ ผมจัดส่งให้พรุ่งนี้เช้านะครับพี่ ดูครับผม ความยาวอยู่10 นิ้วนะครับ ดูด้ามครับ เป็นพยุงดำนะครับ 6.5 นะครับ สันนี้6 มิลแบบไล่ปลายครับผม จัดส่งพรุ่งนี้เช้านะครับพี่ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม